สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการสร้างภาพให้ต่อกันได้สมบูรณ์โดยไม่มีรอยต่อนะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามาว่าผมสร้างรูปภาพให้ต่อกันได้สมบูรณ์โดยไม่มีรอยต่อแบบไหนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสร้างเรามาดูก่อนนะครับว่ารูปภาพต่อกันมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นดังตัวอย่างในวิดีโอที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เช่นแก้วใบนี้นะครับ ก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ รูปภาพก็จะเนียนกันไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ จะต่อกันไปเรื่อยๆ โดยไม่มี จุดสิ้นสุดนะครับ เรามาดูวิธีการสร้างนะครับ โดยผมใช้ AI นะครับในการสร้างใน Discord นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งสร้างรูปภาพนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างตรงนี้ผมจะไม่ลงลึกก็แล้วกันนะครับ จะพามาดูวิธีการสร้างที่ผมใช้นะครับ ซึ่งวิธีการสร้างรูปภาพให้ต่อกันมันมีหลายวิธีนะครับ วิธีนี้ก็เป็นหนึ่งในหลายวิธีนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำแบบไหนบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะพามาดูวิธีที่ผมใช้ก็แล้วกันนะครับ ถือว่ามาแชร์วิธีการเล็กๆน้อยๆเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ นี่นะครับ พอเราพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับ เราก็จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากให้ AI generate รูปภาพให้เรานะครับ แล้วก็บวกก็คือเพิ่มรายละเอียดนะครับ แต่ว่าทุกครั้งเราต้องจบด้วย เครื่องหมายลบลบแล้วก็ TILE นะครับ ซึ่งหมายความว่าให้รูปภาพมันต่อกันนะครับ โดยสมบูรณ์ไม่มีรอยต่อ เหมือนในตัวอย่างเลยครับ Galaxy เขาวงกตดาวอะไรอย่างนี้ เราก็เพิ่มรายละเอียดบวกๆเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างครับ นี่ตรงจุดๆนี้เราจะใช้คำสั่งอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากให้ AI สร้าง แล้วก็ต้อง จบด้วยเครื่องหมายลบลบ TILE นะครับ เช่นตัวอย่างก็ C ทะเล สีชมพู ไม่มีรอยต่ออะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพตัวอย่างที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ พอเรานำรูปภาพมาเรียงต่อกันมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ พอเราสร้างเสร็จเราก็กดบันทึกนะครับ แล้วพอเราอัปโหลดลงไปวิธีการที่เราจะทำให้รูปภาพมันต่อกันนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ อันนี้ผมจะไม่อัพงานใหม่นะครับ ผมจะใช้วิธีการแก้ไขให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้รูปภาพมันต่อกันนะครับ เช่นตัวอย่างเสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็จะกด edit นะครับ เพื่อแก้ไขให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ โดย เริ่มแรกมันจะเป็นรูปแบบรูปเดียวแบบนี้นะครับ เราก็มากดให้เป็นเรียงกันโดยเรียงเป็นแถวนะครับ ซึ่งเป็นตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้รูปภาพมาเรียงต่อกันนะครับ ก็จะได้รูปภาพที่เรียงต่อกันแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากดด้านล่างสุดจะเป็นเรียงแบบสลับ อันนี้จะทำให้รูปภาพไม่ต่อกันนะครับ เราต้องมาเรียงแบบเป็นแถวนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะได้รูปภาพที่เรียงต่อกัน โดยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยต่อแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราสามารถปรับขนาดได้ครับว่าเราจะอยากให้รูปภาพขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ปรับได้ครับ ปรับตรงกลางของรูปภาพได้ครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลนะครับ ว่าวิธีการสร้างรูปภาพให้ต่อกันโดยสมบูรณ์ไม่มีรอยต่อสร้างแบบไหนนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในหลายวิธีนะครับที่เราใช้ในการสร้างรูปภาพนะครับ ถือว่าวิดีโอนี้ผมมาแชร์วิธีการที่ผมใช้ในการทำก็แล้วกันนะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้สร้างงานที่เป็นภาพไม่มีรอยต่ออัปโหลดลงในเว็บ Redbubble นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณครับ